โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel อีกหนึ่งที่พึ่งทางใจที่ประสานชุมชนให้ใกล้ชิดกับศาสนา เป็นเวลาอันช้านาน วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวป่าตัน เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่ส่งผ่านมาทางสถาปัตยกรรมอันงดงามครับ
ตอนนี้ครับพวกเราอยู่กันที่วัดป่าตันหลวงนะครับผมแล้วก็ตรงกลางระหว่างเรานะฮะคือมรรคทายกนะฮะ
ขออนุญาตเรียกเป็นพี่อะไรดีครับ
ก่อนนะผมเป็นหน่วยประชาสัมพันธ์ของวัดชื่อจารย์เดชา
พี่เรียกอาจารย์เดชา
อาจารย์เดชานะครับผม
อาจารย์เดชาครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ซุ้มนี้ก่อนเลย
ครับผม
ซุ้มนี้ยังไงครับไม่บอกที่มา
ซุ้มนี้เดิมทีแรกนี้เป็นประตูธรรมดา
ครับ
หลังจากนั้นคณะศรัทธาท่านเจ้าอาวาสกรรมการวัดก็เห็นว่าจุดเด่นของเรานี่คือซุ้มเดิมที่สร้างมาสมัยเจ้าแม่จามเทวี
ครับ
ซึ่งอยู่หน้าวิหารเดี๋ยวเราไปชมได้
อาจารย์เดชานำได้เลยครับผมพาพวกผมไปเลยครับ
โอเคครับ
โอ้โหซุ้มนี้คือซุ้มเก่า
ซุ้มเก่า
โหต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมครับว่าถ้าจำตอนที่เราอยู่หน้าวัดได้นะฮะซุ้มข้างหลังที่ใหญ่ๆนั้นนะฮะก็คือได้อันนี้เป็นต้นฉบับ
ถ้าจะสังเกตดีๆนะครับผมอันนี้คือไม่ใช่แบบไทยนะฮะ
ครับ
อันนี้คือไม่ใช่แบบไทยนะฮะจะเป็นแบบหริกุลชัยนั่นเอง
อาจารย์เดชาครับที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับผมข้างหลังนี่คือที่ไหนครับผม
อ๋ออันนี้คือมณฑปที่ประดิษฐานองค์พุทธรูปเจ้าไม้แก่นจันทร์
ครับ
ซึ่งเป็น พระคู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดลำปาง
เดี๋ยวให้อาจารย์เดชาพาพวกเราสองคนแล้วก็คุณผู้ชมนะครับขึ้นไปชมด้านในกันหน่อยดีกว่าครับ
ได้
เราไปพูดคุยกันด้านในด้วย
ได้
ตามเลยครับ
อาจารย์เดชาครับอย่างที่นี่นี่คือมีอายุกี่ปีแล้วครับ
ตามตำนานนะเขาบอกว่าสร้างมาสมัยที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระชนมายุได้73พรรษาสร้างโดยพระยา ประเสนที่โกศล
ครับ
เรื่องเดิมมันก็คือสมัยนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเชตวันซึ่งเป็นวัดแรกในบวรพุทธศาสนาก็อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย พระยาประเสน กับพระธาตุบริวารเนี่ยไปสนทนาธรรมไป ให้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงธรรมบังเอิญว่าไม่ได้เจอ2 ครั้ง 3 ครั้งก็เลยขอพระพุทธานุญาตพระพุทธเจ้าเนาะขอได้สร้างรูปเหมือนองค์พระพุทธรูปเจ้า ได้ไหม เวลาไปแล้วอย่าได้เจออย่าได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าก็เลยว่า อนุญาตมีพระพุทธานุญาตให้ หลังจากนั้นพระยาประเสนก็ไปเอาไม้หอมแก่นจันทร์จากเมืองสุวรรณภูมิก็มาให้ช่างฝีมือดีในเมืองพาราณสีสร้างเสร็จเรียบร้อยก็นำไปถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ได้ ทอดพระเนตรได้ชมแล้วพออกพอใจเป็นรูปเหมือนองค์จริงเลยหลังจากนั้นก็เลยมอบให้กับ พญาประเสน พญาประเสนก็ วันไหนไปวัดเชตวันเนี่ยไม่เจอก็ไปกราบไปไหว้เด้อ
ณตอนนี้ครับถือว่าเป็นบุญของพวกเราทั้งสองคนแล้วก็เป็นบุญของ The First Ultimate จริงๆครับเพราะว่าพระอาจารย์นะครับเจ้าอาวาสนะครับก็ได้แบบกรุณาพวกเรามากๆนะครับผมนำพระพุทธรูปเจ้าไม้แก่นจันทร์นะครับผมของจริง
ครับ
ของจริงนะครับผมนำมาให้กับพวกเราเนี่ยได้ชมเป็นบุญตาจริงๆครับผมขอบคุณพระอาจารย์มากๆเลยครับผมนั่นก็แสดงว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีพระพักตร์ที่คล้ายกับพระพุทธเจ้า
ครับครับ
ในพระชนมายุ 73 ในตำนานครับผมโอ้เป็นบุญแก่
ครับในตำนานนะเรา
ชาว The First Ultimate แล้วก็พวกเรามากๆเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณพระอาจารย์มากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณอาจารย์เดชาด้วยนะครับผม
ครับครับครับ
ครับ
ครับ
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นของฝากประจำสัปดาห์กับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าใบไม้ที่ชาวเหนือในอดีต นิยมนำมาห่ออาหารคือใบอะไร ระหว่าง TF1 ใบสักทอง หรือ TF2 ใบตองตึง ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงครั้งละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน 5 รางวัล รับไปเลย ของที่ระลึกจากธนบดีเซรามิก และข้าวแต่นน้ำแตงโมแม่บัวจันทร์5รสชาติจำนวน 5 เซต ติดตามกติกา และรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
มากันต่อครับกับร้านอาหารชื่อดังในจังหวัดลำปางครับอีกหนึ่งร้านครับผมชื่อร้านนี้คืออร่อยบาทเดียวครับผมจริงๆคือน่าสนใจนะชื่อร้านและอยากจะรู้ว่าในยุคสมัยนี้เนี่ย1 บาทมีอยู่จริงเหรอจะกินอะไรได้บ้างนะฮะก็จริงๆก็เลยอยากรู้แล้วก็อยากจะกินละ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูว่าความอร่อยใน1 บาทเนี่ยนะฮะมีอยู่จริงไหมเพราะว่าผมพิสูจน์มาแล้วครับว่ามีอยู่จริงแต่คุณผู้ชมต้องไปดูด้วยตาของคุณเองครับไปครับ
เอาไป
ผมรอคอยช่วงเวลาเหล่านี้ที่สุด
ครับผม
ในวันนี้
จริงๆผมดูจากหน้าคุณดูจากเสียงร้องของท้องคุณผมรู้อยู่
ครับ
หิวจัดนะครับ
หิวมาก หิวมากคุณผู้ชมครับแล้วก็เดี๋ยวเรามารีวิว
ครับผม
ทีละเมนูเลยดีกว่า
ได้ครับผม
เริ่มต้นที่ตัวนู้น
ได้ครับอันนี้คือยำเห็ดเข็มทองทอดครับผม
ครับผม
อุ้ย ไม่เคยกินเหมือนกันนะฮะ
ลองเลยไหม
มาเลยครับ ผมชอบที่ว่าน้ำยำนะครับผมมีความเปรี้ยวแล้วก็ ไม่เผ็ดเกินไปหวานนิดนึงแล้วมาที่เมนูถัดไปครับผมคุณเพชรครับ
ครับผม
อันนี้คือมะเขือยาวผัดเต้าเจี้ยวนะครับผม อันนี้ก็คือมีความเค็มครับอยู่ในระดับที่ถ้าเกิดว่าทานควบคู่กับข้าวหรือข้าวต้มเนี่ย
อ่า
คืออยู่ในระดับที่พอเหมาะพอเจาะนะครับผมแล้วก็มีกลิ่นของใบโหระพาด้วยครับโอ้โหดีมากครับผม
โอเค ครับผม
เรามาที่เมนูต่อไปครับผมอันนี้ชื่อเมนูอะไรครับ
อันนี้ ผัดนันกิง
<laughs> นานกิง
นันกิง กะหล่ำดอกอ่ะมีความเค็มแล้วก็มีความหวาน
ผมขอเสริมนิดนึงผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันมีความเกรียม ของผักของกะหล่ำเนี่ยซึ่งมันก็กินกระทะนั่นแหละ
ครับผม
แล้วคือผมกินเล่นได้อะ
ใช่
กินเล่นได้อะ
กินเล่นได้นะครับทานเล่นได้เป็นอย่างดีต่อมาครับอันนี้คือเมนูชื่อว่าเห็ดฟางผัดวุ้นเส้นนะฮะ
โอ้โห กินกระทะฟุ้งมากฟุ้งมากๆนะครับคือกินกระทะจะมาก่อน
ใช่ใช่ ใช่
ถัดไปครับผมอันนี้คือหมูกรอบนุ่มในนะฮะ
ครับผม
ถ้าตามชื่อเนี่ยคือผมคิดว่าข้างนอกกรอบ
ข้างในนุ่ม
ข้างในนุ่ม
จัดไป เอาจริงนะไม่ใช่ราคาคุยนะ นุ่มในมาก
นุ่มจริง
นุ่มในมาก
นุ่มจริงผมรู้สึกว่ากลิ่นของหมูมีความหอมอร่อยมากอร่อยมากอันนี้เดี๋ยวอันนี้หมดเกลี้ยง
อร่อยมากอร่อยมาก
เดี๋ยวต้องแย่งกันนะฮะ
แน่นอน ต้องแย่งกันต้องแย่งกัน
แย่งกัน เรามาที่เมนูนี้ครับผมคือกุยช่ายขาวผัดหมูกรอบ
กุยช่ายนะมันแบบมันฉ่ำน้ำอ่ะมันฉ่ำน้ำอ่ะใช่เลย
หมูกรอบก็สุด
หมูกรอบก็สุด
เมนูถัดไปครับคุณเพชรหน้าคุณเลยข้างหน้าคุณเลยครับหมูกรอบ ทอดพริกเกลือครับผม
ด้วยความที่หมูกรอบเนี่ยเขาทำมาดี
ครับ
พอมันทำกับเมนูไหนเนี่ยก็อร่อยแต่ว่าสิ่งที่ชูขึ้นมาจากหมูกรอบนี่นะ
ครับ ครับ
เผ็ด
ถามว่ามันแซ่บไหมมันแสบอันนี้เด่นเพราะว่ามีความเค็มแล้วแบบ
มันแซ่บ
อันนี้กินกับข้าวต้มจะอร่อยมากมาที่เมนูต่อไปครับผมเมนูอะไรครับคุณเพชรครับ
ครับผม อันนี้เขาเรียกว่าปลานิลนึ่งซีอิ๊วครับ
นุ่มมากๆนุ่มมากๆนะครับละลายในปาก
ไอตัวของเนื้อปลามันไหลพร้อมซอสอ่ะแล้วมันกลืนเข้าปากไป
ใช่
มันดีมากเลย
ดีมากๆดีมากๆครับผมแต่ว่ามาครับมันเมนูสุดท้ายครับผมคุณเพชรครับผมเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรครับผม
ดีมากครับโอเค ต้มยำอร่อยบาทเดียวครับ
เฮ้ย ชื่อร้านเลยเหรอ อันนี้แปลว่านี่คือ signature เลยนะ
น่าจะเป็น signature เขา
อันนี้สมกับเป็นเมนู signature ของร้านมากนะ เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดและปลานิลที่นี่คือไม่คาวเลยนะครับผมนะครับคุณผู้ชมครับผมก็ตอนนี้เราก็ชิมทุกเมนูเรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าเฮ้ย อร่อยจริงๆนะครับสมแล้วนะฮะที่ร้านนี้คนเต็มร้านเต็มเอียดเลยนะโอเคครับผมก็เอาจริงๆเลยนะคุณเพชรหิวแล้วนะฮะอยากกินแล้วนะฮะก็เดี๋ยวพวกเราก็ขออนุญาตนะครับ
ครับ
enjoy eating นะครับผม
เตรียมตัวออกเดินทางไปรับลมหนาวกันที่ลำปางไหว้พระธาตุประจำปีฉลู ดูเงาพระธาตุสุด unseen ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง พักผ่อนในที่พักท่ามกลางอ้อมกอดของธรรมชาติ ที่เชอป่าแจ้ซ้อนรีสอร์ทชมหมอกยามเช้า แช่น้ำอุ่น ชิมไข่ออนเซ็นณอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนไหว้ขอพรพระใหญ่ไดบุสึซึมซับกลิ่นอายประเทศญี่ปุ่น ที่วัดพระธาตุดอยพระชาน ออกเดินทางวันที่ 14-17 ตุลาคม 2565 จำนวน 4 วัน 3 คืน ราคาพิเศษเฉพาะแฟนรายการจาก 21,900 บาท เหลือเพียง 14,900 บาท จำนวนเพียง 30 ท่านเท่านั้น โทร 065-879-3936
โอ้โห
ถือว่าวันนี้นะครับเป็น3ทริปนะฮะที่เรียกได้ว่าโอ้โหมันแล้วก็สนุกจริงๆครับผมสำหรับทริปลำปางของเรา
ครับ ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดว่าดูพวกเราเนี่ยโอ้โหมาปุ๊บนี่คือ ฟุบฟับฟุบฟับต้องตัดเวลาไปเยอะเลยนะหลายวัน
ใช่ถูกต้องแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวลำปางพวกเรานะครับผมดู3เทปนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งทริปดีๆนะครับที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินตามพวกเราเนี่ยได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ไม่ทิ้งลายสายเที่ยวด้วยสำหรับทริปนี้นะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผู้สนับสนุนใจดี Emma by AXA จากกรุงไทย AXA ประกันชีวิตนะครับรวมไปถึง Canon Printer ครับ
มี Skincare Expert Protection Sunscreen ร้านทองแท้ออโรล่า
Bangkok Airways Asia Boutique Airline ยาสตีฟอร่า
The First Tour and Travel ครับและสถานที่ทุกๆที่ที่พวกเราไปเยือนครับผม
ครับผมสำหรับ3เทปใน Trip ลำปางนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบแล้วก็สนุกสนานกันทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับผมมีเวลาว่างมาเที่ยวลำปางกันนะครับอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวสำหรับในปีนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนเพชรและไมเคิลนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับมาเจอกันใหม่กับ The First Ultimate ในสัปดาห์หน้าได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ มาแอวเหนือกันนะครับ
เตรียมหัวใจและไปพร้อมกัน ลบจากความวุ่นวายสักวันร่วมเดินทางออกไปท่องโลกใบใหญ่ The First Ultimate.